การลงทุนปีนี้ยังถือว่ามีความท้าทายอยู่ ถึงแม้เงินเฟ้อจะลดลง แต่ธนาคารกลางสหรัฐยังส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น จะดีกว่าไหมถ้าเราสร้างโอกาสการลงทุนท่ามกลางตลาดผันผวน ด้วยกองทุน Eastspring Global Low Volatility หรือ ES-LOVE สวัสดีครับ ผมบดินทร์ พุทธอินทร์ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Eastspring ประเทศไทยจำกัด สำหรับปีนี้การลงทุนถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามความท้าทายในการลงทุนก็ยังคงอยู่ ถึงแม้ในส่วนของตัวเงินเฟ้อปีนี้เองเนี่ยจะเริ่มส่งสัญญาณนะครับปรับตัวลดลง แต่อย่างไรก็ตามตัวธนาคารกลางสหรัฐก็ยังส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันความเสี่ยงด้านสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่ได้จบลง ในมิติของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน เราก็เริ่มเห็นสัญญาณความขัดแย้งกันเพิ่มมากขึ้น จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างโอกาสการลงทุนท่ามกลางความผันผวน ด้วยกองทุน Eastspring Global Low Volatility หรือว่ากองทุน ES-LOVE เป้าหมายการลงทุนของกองทุน ES-LOVE นี้จะเน้นในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีหุ้นโลกด้วยความผันผวนที่ต่ำกว่า ขณะเดียวกันในเรื่องของการคัดเลือกหลักทรัพย์ จะใช้ในเรื่องของ quantitative factor หรือว่าใช้ quant ในการเข้ามาช่วยในการคัดเลือกหลักทรัพย์ ซึ่งจะมีการกระจายการลงทุนโดยประมาณ 250 ถึง 350 บริษัท และบริหารจัดการโดย Eastspring Investment ซึ่งมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้เครื่องมือการวิเคราะห์นะครับในเชิงปริมาณเนี่ยเกือบ 10 ปี ในส่วนของตัวผลการดำเนินงานของกองทุน ES-LOVE ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูนะครับในอดีตนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2545 ถึง 2565 จะเห็นได้ว่าในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจกองทุนถือว่าทำผลตอบแทนค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าเราไปดูนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวหรือว่า slow down เนี่ยกองทุนให้ผลตอบแทนเหนือกว่าตลาดเนี่ยโดยรวมนะครับค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวอยู่ที่ 6% ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยนะครับเริ่มถดถอย จะเห็นได้ว่ากองทุนมีส่วนร่วมกับขาลงเพียง 44% แต่ขณะเดียวกันในช่วงที่เศรษฐกิจนะครับเริ่มเป็นขาขึ้นหรือว่า recovery นะครับกองทุนจะมีส่วนร่วมในขาขึ้นเนี่ยประมาณ 62% และเมื่อเศรษฐกิจขยายตัวจะเห็นได้ว่ากองทุนมีส่วนร่วมกับขาขึ้นเนี่ยถึง 81% เพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาตลาดขาลงนะครับกองทุนนี้ปรับตัวลงเนี่ยนะครับในอัตราส่วนที่น้อยกว่า แต่ขณะเดียวกันเวลาตลาดขาขึ้นเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมนะครับกับขาขึ้นเนี่ยในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอันนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจ ในส่วนของตัวกระบวนการการลงทุนถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ากองทุนใช้ในเรื่องของตัว quantitative มาช่วยในเรื่องของการคัดเลือกหุ้น จากหุ้นนะครับทั้งหมด 14,000 กว่าตัวเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของตัว market cap นะครับแล้วก็ตัวสภาพคล่องนะครับในการกรองหุ้นออกไป เพราะฉะนั้นเขาจะเอาตัวที่มี market cap นะครับที่ต่ำที่สุดนะครับ 30% สุดท้ายเนี่ยนะครับตัดออกไป และสภาพคล่องนะครับที่น้อยที่สุด 20% สุดท้ายเนี่ยตัดออกไปจาก 14,000 กว่าตัวเนี่ยนะครับเหลือ 8,000 กว่าตัว และเขาดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนนะครับให้ผลตอบแทนด้อยกว่าตลาดนะครับเขาก็จะตัดหุ้นกลุ่มนั้นออกไปนะครับจาก 8,000 กว่าตัวเหลือ 4,000 กว่าตัวนะครับสร้างพอร์ตการลงทุนนะครับด้วยความผันผวนที่ต่ำภายใต้เงื่อนไขต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวปริมาณการซื้อขาย ในส่วนของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่กองทุนได้เข้าไปลงทุน หากเราไปวิเคราะห์นะครับถึงการเติบโตของกำไรต่อหุ้นในช่วงต่างๆของเศรษฐกิจ จะเห็นได้ว่าถ้าเราแบ่งนะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็น 2 ช่วง ก็คือในภาวะปกติ และในภาวะนะครับที่เกิดวิกฤตทางการเงิน จะเห็นได้ว่าทางกองทุนมีการคัดเลือกหุ้นนะครับที่มีความผันผวนต่ำและทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจนะครับ จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของตัวกลุ่มสื่อสารนะครับหรือว่า Communication Service กลุ่มสุขภาพนะครับหรือว่ากลุ่ม Healthcare นะครับแล้วก็กลุ่ม Consumer Staple นะครับหรือว่าสินค้าจำเป็น และกลุ่ม Utility นะครับหรือว่าสาธารณูปโภคพื้นฐาน 4 กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ทนทานนะครับและไม่ค่อยผันผวนต่อภาวะเศรษฐกิจ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาวะปกติ หรือเป็นภาวะที่เกิดวิกฤตทางการเงิน 4 กลุ่มนี้นะครับยังให้กำไรต่อหุ้นที่เติบโตเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากองทุนมีการคัดเลือกหุ้นนะครับที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างดี ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูในส่วนของตัวผลตอบแทนนะครับของตัวกองทุน เมื่อเทียบช่วงตลาดขาขึ้นกับขาลงจะเห็นได้ว่ากองทุนเนี่ยนะครับมี upside capture หรือว่ามีส่วนร่วมกับขาขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงที่เป็นตลาดขาขึ้นถึง 70% นะครับหรือร้อยละ 70 ขณะเดียวกันในช่วงที่ตลาดปรับขาลงนะครับกองทุนมีส่วนร่วมกับขาลงหรือว่า downside capture เนี่ยนะครับไม่ถึงร้อยละ 60 ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูในส่วนของตัว max drawdown นะครับจะเห็นได้ว่ากองทุนเนี่ยนะครับมีส่วนที่ขาดทุนมากที่สุดนะครับประมาณ 20.05% ขณะเดียวกันนะครับตัวดัชนีเปรียบเทียบเนี่ยนะครับมี max drawdown อยู่ถึง 25.6% นะครับและในส่วนของตัวความผันผวนนะครับเมื่อเทียบกับกองทุนหลักเนี่ยนะครับมีความผันผวนเพียงร้อยละ 74.4% ถือว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจและมีความผันผวนที่ค่อนข้างต่ำนะครับกว่าตัวดัชนีเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาสรุปในส่วนของตัวปัจจัยที่น่าสนใจนะครับของกองทุน Eastspring Investment Global Low Volatility หรือว่ากองทุน ES-LOVE นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง อันแรกนะครับในส่วนของตัว Upside Opportunity มีการเปิดโอกาสรับผลตอบแทนนะครับในช่วงที่ตลาดขาขึ้น ขณะเดียวกัน Uncertainty is all around นะครับหรือว่าช่วยลดความเสี่ยงขาลงนะครับในขณะที่ตลาดมีความผันผวนสูง Unique Process มีการกระจายการลงทุนโดยเน้นความผันผวนให้อยู่ในระดับต่ำและสุดท้ายนะครับ Ultimate Understanding มีประสบการณ์การบริหารจัดการที่ใช้ควอนต์นะครับซึ่งมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น หรือว่าทั้งหมดนี้เรียกว่า 4U นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสรุปนะครับจุดเด่นของกองทุน ES Love นะครับที่น่าสนใจสำหรับกองทุน ES Love นี้นะครับจะ IPO ในวันที่ 14 ถึง 20 กุมภาพันธ์ หากนักลงทุนท่านใดสนใจและเห็นโอกาสการลงทุนในช่วงที่ภาวะตลาดผันผวน สามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน InnovestX ได้เลยครับ